ของถนนคนเดินเชียงรายนะคะว่า จะเป็นอย่างไร มีอาหารที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายขนาดไหน ตาม ฮักเฮิงนางอ่อนมานะคะ ถนนคนเดินเชียงราย จัดทุกวันเสาร์ช่วงบ่าย 4 โมงเป็นต้นไปนะคะ มีอาหาร ผลไม้ ให้ท่านได้มาจับจ่าย ซื้อไปทาน เยอะแยะมากมายนะคะ น่าทานจริงๆค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านขนม อาหารพื้นเมือง มีหลายอย่างนะคะ น่าทานเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เราจะชมไปเรื่อยๆนะคะ ซาลาเปาขนมจีบ ร้านอิ่มจัง
จ้าขนมจีบซาลาเปาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขียวปากหม้อบัวลอยเขียวหวานก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไหมคะ
คนเยอะจริงๆค่ะ ตอนเย็นๆแบบนี้นะคะจะมีพี่น้องประชาชน ลูกค้ามาจากหลายสถานที่นะคะ มาจับจ่ายซื้ออาหารที่ชื่นชอบไปทานกัน
จริงๆเลยต้องบอกนะ ก็ตั้งนั้น
จัดทุกวันเสาร์นะคะ ช่วงบ่าย 4 โมง หรือว่า 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ถนนคนเดินเชียงราย โซนอาหารนะคะ อาหารพื้นเมืองค่ะ
ดูแลจ้า
ร้านผลไม้นะคะ สับปะรดสดภูแล
รถภูแลจ้า
ค่ะ มีผลไม้หลายอย่าง
หวานกรอบจ้า
หวานกรอบนะคะ
อร่อยอร่อย
นี่จะเป็นหมูปิ้ง หมูปิ้งข้าวเหนียวนะคะ ถัดมาก็จะเป็นปลาหมึกย่าง ขอบคุณค่ะ อะไร
หมูไม้5 บาทข้าวเหนียว10 บาท หมูไม้5 บาทข้าวเหนียว10 บาทเจ้า หมูปิ้งข้าวเหนียวเจ้า หมูไม้5 บาทข้าวเหนียว10 บาทเจ้า หมูปิ้งข้าวเหนียวเจ้า หมูไม้5 บาทข้าวเหนียว10 บาทเจ้าหมูปิ้งข้าวเหนียวเจ้า
จิ้งหรีดดำ มาอีกแล้วนะคะ น่าสนใจค่ะ
หมูไม้5 บาทข้าวเหนียว10 บาทค่ะหมูปิ้งข้าวเหนียวค่ะ
มีทั้งจิ้งหรีดขาว จิ้งหรีดดำ ดักแด้ไหม
หมูไม้5 บาทข้าวเหนียว10 บาทเจ้า
กล้วยปิ้งนะคะ ไข่ครกนะคะ ไข่ครกค่ะ ร้านนี้จะเป็นอาหารปิ้งย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตับหมู ไก่ปิ้ง ตับไก่ก็มีนะคะ น่าทานค่ะ
ว่าไงจ๊ะ ข้าวอะไร ข้าวอะไรไม่เอาไปเอา เลือกเลยครับ แล้วตอนนี้ยัง
น้ำลำไยอร่อยอร่อยนะคะ
เอาข้าวไปกระเจ้า เอาข้าวด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ใจน่ะ50 บาทตลอดกาล
ขนมจีบนะคะ เป็นร้านปลาหมึกสด คนมาจับจ่ายซื้ออาหารเยอะเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งตอนเย็นๆก็จะมี ลูกค้าพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็ต่างจังหวัดพากันมาซื้ออาหาร ที่ถนนคนเดินเชียงรายค่ะ เยอะมากนะคะ เยอะมากจริงๆค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศถนนคนเดินโซนอาหารเชียงราย สามารถมาเที่ยวชมมา ซื้ออาหาร
1 2 1 2 สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งสวัสดีครับสองสามสี่สี่สี่ หนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ สี่
ห่วงทุเรียนนะคะ
อ๋ออยู่แก๊สไหนแก๊ส
เจ้านี่จะเป็นหอยเชอรี่ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เห็นอาหารแล้วน่าทานทุกร้านเลยทีเดียวค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมา แวะเวียนมาชิมมาซื้อจับจ่ายซื้ออาหารกันไปทานนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านขนม น่าทานนะคะ น่าทานมากจริงๆค่ะ กุ้งทอด กุ้งทอดขายจะใดเจ้า 30 บาท เอา หนึ่งชิ้นเจ้า ขออนุญาตนะเจ้า ขออนุญาตแม่ค้านะคะ <laughs> แม่ค้าคนงาม ร้านน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้านักนะเจ้า ร้านนี้จะเป็นร้านไส้กรอกกระเทียม ไส้อั่วสมุนไพร
ตะวันแดงมหานครเชียงราย
ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ
วันที่ 5 พฤษภาคม 2566 มหานครเชียงรายมาขอบริการตอน4 ทุ่มรับเสื้อยืดรุ่นพิเศษ 10 ปีฟรีตัวละ 1 ตัวพิเศษเมื่อใช้บริการตลอดทั้งคืนครบ
น่าทานจริงๆค่ะ
2,000 บาท รับฟรีเสื้อยืดที่ระลึก 10 ปี ฟรี 1 ตัว และนอกจากนี้ในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้พบกับคอนเสิร์ตวงแอลกอฮอล์
ร้านนี้จะเป็นร้านไส้กรอกกระเทียม ไส้อั่วสมุนไพรไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะน่าทานจริงๆค่ะไหนเนี่ย
ตะวันแดงมหานครเชียงรายวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 มหานครเชียงรายมาขอใช้บริการตอน4 ทุ่มรับเสื้อยืดรุ่นพิเศษ 10 ปีฟรีตัวละ 1 ตัวพิเศษเมื่อใช้บริการตลอดทั้งคืนครบ 2,000 บาท รับฟรีเสื้อยืดที่ระลึก 10 ปี ฟรี 1 ตัว และนอกจากนี้ในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้พบกับคอนเสิร์ตวงแอลกอฮอล์
ค่ะ มุสุพี่น้องไตเฮาเขาก็ละเซมว่าตี้ ต้อนไลมาแหล่ถนนคนเดินโซนอาหารเกียงฮายตี้ไหนก็มาแหล่กั๋นนำๆ ค่ะ ต๋าวันเมื่อในฮักเฮิงนางอ่อน ก็ย้อนปันปี้น้องเขากู้เกาะกู้คนค่ะ ตี้มาแหล่ถนนคนเดินเกียงฮาย ก็มาแหล่ไหลค่ะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามฮักเฮิงนางอ่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ